สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษครับผมวันนี้อยู่ในแปลงฝรั่งใบแดงผลแดงเนาะ มีศรีสะเกษเบอร์3แล้วก็แดงอโยธยาเบอร์3แล้วทีเนี้ยต้น แดงอโยธยาเนี่ยมันเป็นต้นพันธุ์ที่เราไม่ได้ส่งลูกค้าเป็นเบอร์รองที่มันตกเกรดเนาะเราต้องก็เก็บ อนุบาลแล้วก็ลงปลูกเอง แล้วกิ่งเนี่ยมันมีความแก่แล้วยอดมันไม่พุ่งทีนี้ก็เลยจะมาตัดแต่งก็เลยถือโอกาสถ่ายให้พี่ๆดูกันโอเคก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษด้วยครับเดี๋ยวมาดูกันถ้าฝรั่งต้นแก่แล้วเราควรทำไง คือจริงๆแล้วอ่ะอาการเนี้ยมันจะเป็นอาการของต้นที่อยู่ในแปลง เขาเรียกอะไรในแปลงเพาะนานๆหรือเป็นต้นที่ให้ผลผลิตมาแล้วนานๆแล้วต้นมันมีความแก่ความล้าของต้นนะเนาะยอดมันจะไม่ค่อยพุ่งข้อมันจะสั้นๆก็สมควรในการจะตัดแต่งทำสาวหรือ hard pruning เพื่อ เปลี่ยนกิ่งกระโดงใหม่เพื่อเปลี่ยนกิ่งประธานใหม่เพื่อที่ผลผลิตเราจะได้ สมบูรณ์เหมือนเดิมถ้าสมมุติว่าเรายังปล่อยเขาไปเดี๋ยวต้องให้ดูใกล้ๆถ้าเรายังปล่อยเขาอยู่อย่างเงี้ยนะ ผลมันก็จะเล็กลงแล้วก็ผลผลิตมันจะน้อยแบบเนี้ย กิ่งมันเก่า แต่กิ่งชุดใหม่อ่ะต้อมเลี้ยงกิ่งชุดใหม่ขึ้นมาแล้วทีนี้เราจะตัดกลางเลยเพื่อเปลี่ยนกิ่งประธานใหม่เพราะไม่งั้นเนี่ยดูสังเกตจากนี้ก็ได้คือข้อมันจะสั้นๆมันจะไม่ค่อยแตกมันจะไม่เหมือนชุดใหม่ที่แทงมาใหม่จากยอดใหม่นะ มันจะดูแบบคอยาวเป็นคืบแบบเนี้ยก็สมควรจะตัดแต่งได้แล้วตัดให้ดูเลย เนี่ยนะไม่ต้องเสียดาย เอาทิ้งอย่างนี้เลยครับ แล้วก็พี่ๆถามว่าไม่เอาไปเสียบเหรอ มันไม่ดีครับกิ่งมันแก่ไป แต่ที่ยังเลี้ยงไว้อยู่คือตอนแรกอ่ะมันยัง อยู่ในช่วงหน้าร้อน เนี่ยนะ เนี่ยกิ่งมันจะออกแก่ๆแข็งๆกรอบๆแบบเนี้ย เนี่ย มันจะดูไม่ค่อยโอเคแล้วก็ปลายยอดอ่ะ คือยอดมันจะไม่พุ่งหลังจากที่โดนแมลงรอบที่แล้วไปด้วย มันออกมาปุ๊บแล้วมันข้อตามันจะสั้นอ่ะ เนี่ยนะ คือข้อยอดเนี่ยมันจะสั้นแบบนี้จะให้ผลผลิตไม่ค่อยดีละ ก็สมควรเปลี่ยนทิ้งแล้วก็โดยธรรมชาติของต้นฝรั่งที่พี่ๆถามว่า ฝรั่งต้นหนึ่งมันอยู่ได้นานหรือเปล่าเนี่ยแหละครับ เคล็ดลับถ้าเราไม่ได้ทำเคมีเร่งเขาเกินไปนะ มันสามารถเปลี่ยนต้นใหม่เปลี่ยนต้นแม่ได้ตลอดเลยแล้วเราก็เลี้ยงใหม่อนุบาลใหม่เดี๋ยวเขาก็พุ่ง เนี่ยนะเดี๋ยวต้นนี้ก็เหมือนกัน แทบทุกต้นเลยอันนี้เป็นไม้เบอร์รองที่ ต้องไม่ได้ส่งลูกค้าเนาะต้องก็จะ คัดต้น สวยๆ แบบเนี้ยก็ไม่โอเคแล้ว เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดใหม่ผมก็ตัดเข้านี่เลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาค้ำใหม่อีกทีหนึ่ง นี่เหมือนกันเดี๋ยวไล่ตัดหมดเลย ตัดทั้งแปลงอะ ตอนแรกกะว่าจะตอนออกก็ช้าเนาะแล้วก็ เอาไปเสียบยอดก็ไม่ค่อยดี เนี่ยในกิ่งเก่า นี่แบบนี้เลยไม่ต้องเสียดายครับ เราไล่ตัดหมดเลย คือถือว่าเป็นการเปลี่ยนต้นประธานใหม่ นี่นะในแปลง จะเย็นอยู่พอดีนึกขึ้นได้เดี๋ยวถ่ายให้พี่ๆดูแล้วกัน เห็นไหมข้อตามันสั้นหมดแล้ว แล้วออกมาเนี่ยกิ่งมันก็จะเล็กมันก็จะคอดแบบนี้จะไม่ค่อยโอเค เพราะนั้นเราก็จะไม่เอาไว้ก็ถือว่าเป็นแม่ที่ไม่ดีแล้ว นี่เนาะแปลงนี้จะไว้ทำผลผลิตครับ แปลงเลี้ยงยอดนั่นก็คืออัดเฉพาะทำยอดเลยอัดปุ๋ยเฉพาะทำยอดอย่างเดียว เนี่ยทั้งแปลง ก็ลองเอาไปทำดูเนาะ คือตรงไหนต้อมอยากบอกว่าพี่ๆที่ทำเกษตรอะอยากบอกว่า คือข้อมูลความรู้ชุดความรู้อะไรพวกนี้มันมีหลายแหล่งที่มาต้อมไม่เคยคิดว่าสิ่งที่ต้อมทำเนี่ยมันดีที่สุดถูกที่สุดแต่มันเป็นอะไรที่มันเหมาะสมกับแปลงเราต้องเอามาปรับใช้ต้องดูแทบทุกอาจารย์ละอาจารย์ธงชนะอาจารย์ เรื่องรีบอลรูทระบบรากทุเรียนอะไรพวกนี้ต้องก็ดูทุกคนแหละจนมาเจออาจารย์ตีเนาะ ซึ่งของอาจารย์ตีเนี่ยมันตอบโจทย์ตรงที่ว่ามัน เขาเรียกว่าไง มันสามารถทำงานเป็นระบบแล้วก็ให้คนอื่นทำตามได้บางท่านเนี่ยมันต้องดูจากดินของตัวเองว่าเป็นยังไงแต่ถ้าทำสูตร PRM เนี่ยทำตามวิธีเนี่ยยังไงดินก็ดีขึ้น อย่างเรื่องการตัดแต่งอะไรพวกนี้ตอนแรกต้อมก็งกเหมือนกันอะเหมือนทุกคนแหละเฮ้ยทำไมไม่เอายอดไปเสียบต่อทำไมไม่เอาไปขยายพันธุ์ต่อเอาไปสร้างรายได้เพิ่มแต่พอทำแล้วอะ มันไม่ดีเท่ากับว่าเราเปลี่ยนยอดใหม่เราเปลี่ยนต้นประธานใหม่อะไรเงี้ยผมก็ตัดทิ้งเลยไม่ต้องมาเสียดายมัน เพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยลองทดลองมาแล้วเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนต้อมจะตอนไล่ตอนทุกกิ่งเลยนะพอไล่ตอนทุกกิ่งเนี่ยต้นมันสะสมอาหารไม่พอแล้วบางทีเราไป รีดจากเขากับเขามากเนี่ยยืนต้นตายก็มี เนี่ยเนาะเดี๋ยวตัดต้นสองต้นให้ดูเนี่ยเดี๋ยวให้ดูอันนี้ ต้นมันคดมาแล้วอ่ะแล้ว มันแก่จนแบบมันไปไม่ไหวแล้วอ่ะ มันก็ไม่ควรที่จะ ไอ้นี่แหละเอาไว้มันก็เขาเรียกว่าอะไร เปลืองปุ๋ยเปลือง น้ำ เปลี่ยนต้นใหม่เลยดีกว่าแก่อย่างเงี้ย เอาไปเป็นแม่พันธุ์หรือไปทำผลมันก็ให้ผลผลิตไม่โอเคแล้วเพราะฉะนั้นอย่าไปเสียดายครับแต่ต้องให้รู้จังหวะนะ เวลาแต่งก็สะสมให้พอประมาณให้มันมีอาหารโอเคแล้วก็ช่วงเวลาที่เหมาะสมช่วงเวลาที่ตัดแต่ง สำหรับฝรั่งนี้ก็เข้าฤดูฝนเนี่ยได้ คราวที่แล้วเราต้องไปฝืนอาจารย์นะตัดทั้งสัตว์หน้าหนาวเลยพักต้นพอดีก็เสียหายไปเยอะอยู่ เนี่ย คือกิ่งมันแก่แล้วมันข้อตามันถี่ๆแบบเนี้ย มันไม่โอเคละก็ซอยทิ้งไปเลย มาให้ดูที่ต้นซอยแล้วเหลือลักษณะเป็นยังไง เห็นไหมนี่ก็จะเป็นกลายเป็นต้นใหม่เลย มันก็จะดูเหมือนแบบเหลือไม่เท่าไหร่ แต่แป๊บเดียวพอเข้าหน้าฝนเดี๋ยวเขาก็แตก ตอนแรกอะมันจะย้อยมันจะพุ่งออกซ้ายขวาใช่ไหมเพราะมันมีกิ่งเมนอยู่เดี๋ยวพอตัดกลางปุ๊บเดี๋ยวเขาแทงยอดใหม่ เนี่ยอย่างนี้ก็ไล่ตัดหมด เปลี่ยนต้นไปเลย นี่มันแก่ไปแล้ว นี่ก็เหมือนกัน มันก็ดูสีกิ่งก็แล้ว สีกิ่งมันแบบค้ำเป็นนี่แหละ เนี่ย ตัดสั้นเลย ไล่ตัดหมดครับ แล้วก็พี่ๆที่สั่งต้นพันธุ์กับสวนเรานะ ไม่ต้องกลัวของไม่ดีต้องไม่ค่อยปล่อยหรอก นี่เลยเป็นกิ่งชุดใหม่ไป ไล่ตัดหมดเลย นี่ก็ไล่เดี๋ยวไล่ตัดให้หมดอะ เนี่ยอย่างนี้เขาเริ่มแทงชุดใหม่ข้างล่างนี้แล้วข้างบนออกนี่ก็ได้ แต่ อันนี้ใบใหม่ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ตัดเลยก็ได้ เดี๋ยวก็แตกครับฝรั่ง นี่ก็เหมือนกัน เดี๋ยวอัดสูตรแห้งสูตรน้ำแป๊บเดียวก็ พุ่งกลับมาเหมือนเดิม ก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกทีเนาะตอนแตกแล้วจะเป็นยังไง เนี่ยเห็นไหมกิ่งใหม่ที่แตกออกมาเนี่ยมันดูความอวบความสมบูรณ์ ดูดีกว่ากิ่งชุดยอดพวกนี้มันจะผอมๆเนี่ยมันก็ไม่โอเค เพราะฉะนั้นเปลี่ยนครับ เป็นนี่เลยแล้วกัน ถอยออกไป นะเดี๋ยวแค่นี้ น่ารักเชียว แรกๆเป็นเหมือนกันครับใจหายโหน่าเสียดายปลูกตั้งนาน แต่มันไม่สวยอะมันไม่โตมันไม่ได้ฟอร์มก็ ซอยๆทิ้งกันไป โอเคเดี๋ยว กับกล้องนิด ใครมีคำถามเพิ่มเติมมาเนาะก็สามารถแนะนำติชมกันเข้ามาได้ อ่านทุกคอมเมนต์นะแต่บางทีตอบไม่ทัน เห็นมีพี่ๆบอกว่าไมค์ไม่ดังเลยเนี่ยวันนี้เลยไม่ได้ใส่ไมค์ก็ขอบคุณด้วยพี่ๆที่ทักกันเข้ามาว่าไมค์ไม่ดังมั่งกล้องสั่นมั่งก็พยายามจะอัปเกรดอุปกรณ์ให้พี่ๆดูได้ง่ายเนาะ นี่ก็ นี่แหละพามาดูกันกำลังจะตัดพอดีก็นึกขึ้นได้ว่าถ่ายบอกพี่ๆหน่อยแล้วกัน เผื่อใครกำลังเจอปัญหาต้นแก่อะไรแบบนี้เปลี่ยนเลย เปลี่ยนต้นใหม่เลย ก็คือเลี้ยงให้เขาแตกแขนงด้านข้างแล้วก็เลี้ยงแขนงขึ้นมาเป็นต้นเมนต้นประธานใหม่ ก็ลองไปปรับใช้ดูเนาะผิดถูกการเกษตรมันไม่มีผิดไม่มีถูกอะต้องลองเรียนรู้ต้องอยู่ในแปลงพอเจอแบบนี้ต้องมาทดลองในแปลงแล้วคิดว่ามันโอเคก็เลยมาบอกต่อเนาะ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ต้อมด้วยก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ